สำหรับหัวข้อนี้อันดับแรกเรามาดูถึงประโยชน์และข้อดีของ azpaypoint กัน azpaypoint มีประโยชน์ในการช่วยจ่ายค่าสาธารณูปโภคแบบออนไลน์ รวมถึงการเติมเงินมือถือ และบัตร AzCash สำหรับเล่นเกมออนไลน์ โดยปกติแล้วเมื่อเราเข้าไปจ่ายค่าสาธารณูปโภคในร้านสะดวกซื้อ จะต้องเสียค่าบริการครั้งละ 15 บาท หากเป็นธนาคารจะเสียค่าบริการขั้นต่ำ 15-25 บาทสำหรับ azpaypoint คุณจะได้รับส่วนลด 2-5% แต่ค่าใช้จ่ายบางประเภท คุณจะต้องเสียค่าบริการสูงสุดไม่เกิน 10 บาท ซึ่งเป็นค่าบริการที่เรียกเก็บตามจริงจากผู้ให้บริการ โดย azpaypoint ไม่ได้บวกค่าบริการใดๆทั้งสิ้น ประโยชน์ของ azpaypoint อีกข้อหนึ่งก็คือการทำธุรกิจแบบเครือข่าย ซึ่งตรงนี้ผมจะอธิบายในข้อของช่องทางธุรกิจนะครับ นอกจากนี้ยังมี call center ให้เราติดต่อสอบถามได้อีกด้วย ในส่วนนี้เรามาดูตารางส่วนลดและค่าบริการของ azpaypoint กัน เรามาดูส่วนแรกของตารางนะครับก็คือการชำระค่าโทรศัพท์มือถือแบบรายเดือน ช่องถัดมานะครับก็คือเอกสารอ้างอิง ซึ่งตรงนี้ก็คือหมายเลขโทรศัพท์มือถือของเรานั่นเองจำนวนรับชำระนะครับก็คือไม่เกิน 30,000 บาท ส่วนขั้นต่ำของ True ก็อยู่ที่ 50 บาท ช่องค่าบริการจะมีของ dtac นะครับอยู่ที่ 5 บาท ส่วนลดของสมาชิกนะครับก็จะได้จาก True ก็คือ 2%สำหรับช่องรายได้ของผู้นำ Active ก็คือผู้ที่นำเรามาสมัครนั่นนะครับ ถัดมาเรามาดูลำดับชั้นที่เราจะได้รับคอมมิชชั่นกันบ้างนะครับก็คือชั้นที่ 1 ถึงชั้นที่ 6 คือลำดับชั้นของผู้ที่เราแนะนำมาไปแนะนำต่อนะครับ ซึ่งเราจะได้ลึกลงไปถึง 6 ชั้น ชั้นละ 0.07% ส่วนผู้ที่เราแนะนำมาโดยตรง จะได้ขั้นต่ำอยู่ที่ 0.08% นอกจากนี้ยังมีตารางชำระค่าสาธารณูปโภคอื่นๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นค่าไฟฟ้า ค่าน้ำประปา ค่าโทรศัพท์พื้นฐาน ค่าสินเชื่อบัตรเครดิต ค่าอินเทอร์เน็ต เคเบิลทีวี บริการออนไลน์ต่างๆ ก็คือบัตรเติมเงิน ซึ่งจะเป็นการเติมเงินแบบทันทีทันใด หรืออาจจะใช้เวลา 3-5 นาที ส่วนบัตร AzCash นั้นก็จะใช้สำหรับเล่นเกมออนไลน์ ถัดมานะครับเรามาดูข้อเสียของ azpaypoint กันบ้าง การสมัครสมาชิกของ azpaypoint นั้นคุณจะต้องเสียค่าสมาชิก 350 บาท นอกจากนั้นคุณจะต้องเสียค่าบริการรายเดือนเดือนละ 100 บาท ซึ่งค่าบริการรายเดือนนี้จะหักจากค่าคอมมิชชั่นที่คุณได้รับ ค่าคอมมิชชั่นนี้ก็คือส่วนลดที่คุณได้รับจากการจ่ายค่าบริการต่างๆ และเปอร์เซ็นต์ที่คุณได้รับจากลูกข่ายของคุณ ถ้าหากค่าคอมมิชชั่นของคุณมีไม่ถึง 100 บาท ก็จะหักเพียงเท่าที่คุณมีเท่านั้น เช่น เดือนนั้นคุณมีค่าคอมมิชชั่นเพียง 5 บาท ก็จะหักเพียง 5 บาทเท่านั้น เรามาดูค่าสมัครสมาชิก 350 บาทกันก่อนนะครับ ในกรณีที่เราต้องการทำธุรกิจแบบเคาน์เตอร์เซอร์วิสออนไลน์ ค่าสมาชิกตรงนี้ถือว่าถูกมาก เพราะว่าเคาน์เตอร์เซอร์วิสนั้นจะมีค่าแฟรนไชส์อยู่ที่หลักแสนเลยทีเดียว แต่ถ้าหากคุณไม่ได้ทำธุรกิจ นี่ก็ถือว่าเป็นค่าความสะดวกสบายในการใช้เคาน์เตอร์เซอร์วิสออนไลน์นั่นเอง ส่วนข้อเสียอีกข้อหนึ่งนะครับก็คือคุณจะต้องทำธุรกรรมทุกๆเดือนอย่างน้อย1ครั้งนะครับ คุณอาจจะเติมเงินมือถือเพียงแค่ 20 บาท คุณก็สามารถอยู่ได้แล้ว 1 เดือน หากคุณไม่ทำทาง azpaypoint ก็จะไม่ได้ค่าบริการใดๆจากคุณ ซึ่ง azpaypoint นั้นก็มีมาตรการดังนี้ โดยเดือนแรกจะมีการเตือนก่อนนะครับว่าคุณไม่ได้ทำรายการใด ๆ เลย และเมื่อสิ้นเดือนที่ 2 ก็จะมีการตัดสมาชิกภาพของคุณ ซึ่งหมายความว่าคุณจะหลุดออกจากสมาชิกของ azpaypoint ในกรณีที่คุณมีลูกข่ายอยู่นะครับ คุณก็สามารถจะต่อสมาชิกได้ภายในเดือนที่ 3 หากพ้นเดือนที่ 3 ไปแล้วคุณจะถูกปิด นั่นหมายความว่าลูกข่ายของคุณก็จะถูกยึดไปด้วย นอกจากนี้ก่อนที่คุณจะทำธุรกรรมใดๆของ azpaypoint คุณจะต้องโอนเงินเข้าสู่บัญชีที่ azpaypoint กำหนดขึ้น ซึ่งคุณสามารถโอนเงินผ่านธนาคาร ตู้ ATM และ e-banking ของธนาคารต่างๆ ตามที่ azpaypoint ได้กำหนดไว้ และรอการอนุมัติคุณจึงสามารถทำธุรกรรมต่างๆ ได้ หากคุณใช้อินเทอร์เน็ตเป็นประจำ คุณก็สามารถใช้ e-banking ผ่านธนาคารต่างๆ แล้วก็โอนเข้าสู่บัญชีของ azpaypoint ได้โดยตรง จึงถือได้ว่าข้อนี้เป็นข้อที่สะดวกมากทีเดียว